ฟอร์มของราสมุสฮอยลุนครับตอนนี้ถือว่าทำอะไรก็ดีไปหมดนะฮอยลุนครับโอ้โหฟอร์มดีวันดีคืนนะครับฮอยลุนครับอวยอันโตนิโอคอนเต้ช่วยยกระดับฝีเท้าครับแตกต่างจากตอนที่เล่นให้กับแมนยูอย่างสิ้นเชิงครับ ราสมุสฮอยลุนครับกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีครับยกย่องอันโตนิโอคอนเต้เจ้านายคนปัจจุบันว่าเป็นกุญแจสำคัญครับ ที่ช่วยยกระดับการเล่นของเขาให้ยอดเยี่ยมกว่าเดิมพร้อมชี้ว่ามาตรฐานความเข้มข้นที่เนี่ยสูงกว่าสมัยค้าแข้งให้กับแมนยูซะด้วย ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างฮอยลุนนะครับประสบปัญหาในการปรับตัวกับแมนยูอย่างหนัก โดยเคยเผชิญกับ วิกฤตปืนฝืดนะครับไม่ทำประตูยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด เกม จนถูกตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าแต่หลังจากย้ายมาอยู่กับนาโปลีด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาฮอยลุนกลับมาเกิดใหม่นะครับด้วยการซัดไปถึง สิบสอง ประตูจากทุกรายการนะครับ ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับมาร์ติโน่นะครับทางด้านของฮอยลุนครับยอมรับว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดภายใต้การชี้แนะของกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้ฮอยลุนบอกว่า ผมยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากและผมมั่นใจว่าคอนเต้คือโค้ชที่ช่วยนะครับแล้วก็คือคนที่ใช่ในการช่วยให้ผมเติบโตในหลายๆด้าน หากเทียบกับราสมุสเมื่อเดือนสิงหาคมตอนนี้ผมกลายเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนไปแล้วผมยังคงพัฒนาต่อเนื่องและแม้ว่าผมจะไม่ได้อายุน้อยขนาดนั้นแล้วแต่ผมมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยยังมีช่องว่างให้พัฒนาได้อีกเยอะฮอยลุนครับยังเผยถึงความประทับใจในทัศนคติอันแรงกล้าของคอนเต้ที่ช่วยกระตุ้นให้นักเตะเนี่ยรีดศักยภาพออกมา คอนเต้เนี่ยเขาเป็นคนที่เข้มแข็งทางจิตใจอย่างเหลือเชื่อ ผมหลงไหลในทัศนคติของเขาทั้งความลุ่มหลงแล้วก็ความดุดันเขาคือผู้ชนะหรือจะเรียกว่าเป็นนักล่าแชมป์ตัวยงเลยก็ว่าได้ และถ้าเขายังไม่ชนะพวกเราจะเข้าใจได้ทันทีว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของราสมุสฮอยลุนนะครับ โอ้โหอวยคอนเต้ยกใหญ่ช่วยยกระดับฝีเท้านะครับ ส่วนทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับโอ้โหน่าจะอยู่ยาวๆครับแม็กโทหยอดครับหยอดหวานชอบหลายสิ่งในเมืองเนเปิลนะครับสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางตัวเก่งของนาโปลีครับแย้มพร้อมอยู่กับสโมสรต่อไปในระยะยาวครับระหว่างที่กำลังเตรียมเจรจาสัญญาใหม่ ทีมดังจากเมืองเนเปิลอย่างนาโปลีครับมีความคืบหน้านะในการถกสัญญาใหม่กับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบแปด เชื่อว่าทางนาโปลีเองครับยื่นข้อเสนอใหม่เป็นสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบ พร้อมออปชั่นขยายต่ออีก สิบสอง เดือนและเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกมากครับ ดาวเตะชาวสกอตแลนด์อย่างแม็กโทมิเน่เองครับบอกว่า ผมชอบแฟนๆแล้วก็ชาวเนเปิล ทัศนคติของพวกเขาคล้ายกับที่บ้านเกิดของผมเลยผมเลยเชื่อมต่อกับพวกเขาง่ายได้ง่ายมากๆผมรักสถานที่แห่งนี้สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยเหรอมันมีหลายอย่างแหละทั้งสภาพอากาศผู้คนที่ต้อนรับขับสู้อาหารก็อร่อย วัฒนธรรมดีแล้วก็มุมมองจากกลางเมือง ถ้าถ้ามุมมองจากกลางเมืองเนเปิลเนี่ยก็สวยงามมากๆ ภายหลังจากอซูราคว้าแชมป์สกูเดโตเมื่อปีก่อนครับซีซั่นนี้แข้งวัยยี่สิบเก้าปีอย่างแม็กโทเองครับยังทำผลงานโดดเด่นยิงไปแล้วสิบประตูกับอีกสี่แอสซิสต์จากการลงเล่นสามสิบสี่นัดที่ลงสนามให้กับนาโปลีนะครับ หยอดหวานนะครับหยอดหวานครับสำหรับแม็กโทมิเน่ เขาก็บอกว่ามีความสุขมากๆนะครับ ไปดูข่าวสารของแม็คเคนนี่กันหน่อยมีรายงานบอกว่าทางห้างยาเลเวอร์เซนครับ เล็งดึงตัวแม็คเคนนี่เสริมแดนกลาง สถานการณ์ของเวสตันแม็คเคนนี่ครับมีโอกาสหวนคืนลีกเมืองเบียร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังตกเป็นเป้าสนใจของห้างยาเลเวอร์เซน รายงานจากสปอร์ตบิลครับรายงานเมื่อคืนครับบอกว่าทาง ทางด้านของโรเฟตครับผอกีฬาของเลเวอร์เนี่ยกำลังจับตามองเวสตันแม็คเคนนี่ครับและสนใจดึงมิดฟิลด์ทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเสริมทัพหลังจากนักเตะใกล้หมดสัญญากับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้เลเวอร์เซนกำลังมองหากรานิตชาก้าคนใหม่นะครับหลังมิดฟิลด์อย่างชาก้าเองครับอำลาสโมสรย้ายไปค้าแข่งกับซันเดอร์แลนด์ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของโปรเมลนะครับของฮอฟเฟนไฮม์แต่ก็ยังมีข้อเสนอสงสัยว่า นักเตะจะสามารถช่วยยกระดับทีมเลเวอร์ได้หรือไม่ขณะเดียวกันครับมิดฟิลด์วัยสามสิบเอ็ดปียังเจรจากับสตุตการ์ดด้วยเหมือนกันนะครับ ตามรายงานระบุว่าโรเฟตครับแสดงความสนใจเวสตันแมคเคนนี่ที่กำลังจะสิ้นสุดสัญญากับยูเวนตุส ไม่เพียงแต่อายุน้อยกว่าเท่านั้นแต่มิดฟิลด์รายเนี้ยยังมีประสบการณ์บนเวที ยู ซี แอล รวมถึงการแข่งในลีกเมืองเบียร์กับชาลเก้ก่อนหน้านี้ด้วยสำหรับแมคเคนนี่นะครับ มีข่าวว่าตอนนี้ทางเลเวอร์คูเซ่นให้ความสนใจทุกคนคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของแมคเคนนี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ